ต้องบอกว่าปัญหาเรื่องของยาเสพติดเนี่ยปราบปรามเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักทีเนาะแต่ว่าตำรวจค่ะเขาก็ยังไม่ล้มเลิกความพยายามเขาก็ยังปราบปรามกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะคุณผู้ชมล่าสุดที่จังหวัดร้อยเอ็ดตำรวจเนี่ยค่ะเขาไปจับกลุ่มทลายแก๊งค้ายาเสพติดแล้วรู้ไหมตอนที่ไปจับเนี่ยเจอของกลางเป็นยาบ้านะคะตั้งหกแสนเม็ด
ครับผม ครับ ครับ โอ้โฮ
เยอะมากจริงๆ
เป็นคลังเลยทีเดียว
อ่ะไปดูคลิปวินาทีนี้กันก่อนค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกว่าบุกจับกันแบบนี้เลยนะคะแล้วตำรวจเขาก็ต้องจริงจังต้องเข้มข้นต้องเด็ดขาดเพราะว่าแก๊งค้ายาเสพติดเนี่ยแก๊งเนี้ยเป็นเครือข่ายใหญ่ในพื้นที่ภาคอีสานเจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่มได้ที่ร้อยเอ็ดเนาะความจริงเจ้าหน้าที่บอกเขาไม่ใช่ปูปับเขาไปจับนะเขาเฝ้าดูพฤติกรรมอ่ะมานานแล้วเขาขยายผลกันมาแล้วพอมีเบาะแสว่าผู้ต้องหาเนี่ยจะขนยาบ้าล็อตใหญ่
ครับ ครับ อืม ครับ
ข้ามจังหวัดค่ะก็เลยเปิดปฏิบัติการเลยเอาให้เห็นแบบของกลางกันแบบคาหนังคาเขาแบบที่ชนิดที่ว่าคุณดิ้นไม่หลุดอ่ะ
ครับ อืม
ก็เปิดปฏิบัติการไล่ล่าแก๊งค้ายาบ้าช่วงตีหนึ่งเห็นไหมเจ้าหน้าที่เขาแบบทำงานตั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่หลับไม่นอน
ครับ
นะคะแล้วก็ไปเจอรถของแก๊งยาเสพติดเสียหลักตกไหลทางบริเวณอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดเจ้าหน้าที่เขาก็เข้าไปแสดงตัวไปบุกจับกุมควบคุมผู้ต้องหาได้สองคนด้วยกันนะคะก็คือเป็นชายอายุสามสิบเจ็ดและอีกคนหนึ่งยังเยาวชนอยู่เลยอายุสิบเจ็ดปีเอง
ครับ
ทั้งคู่เป็นชาวจังหวัดมุกดาหารตำรวจไปเจอของกลางยึดยาบ้าได้ตั้งหกแสนเม็ดพี่ม่อน
โอ้โฮ เดี๋ยวนี้เวลาที่เราอ่านข่าวเนี่ย
ค่ะ
เป็นหลักแสน หลักล้าน หลักสิบล้านทั้งนั้นเลยนะครับ
จริงคือขนกันฉ่ำมากอะแล้วก็แบบโอ้โหลักลอบกันอุกอาจจริงๆนะคะ
ครับ
ก็ไปเจอยาบ้าหกแสนเม็ดเนี่ยซ่อนอยู่ในกระสอบแล้วรถกระบะคันนี้ที่ใช้ในการกระทำความผิดนะคะก็ตำรวจยึดไว้รวมถึงยึดโทรศัพท์มือถืออีกสองเครื่องด้วยเพราะเดี๋ยวเขาคงต้องเอาไปตรวจสอบข้อความหลักฐานต่างๆเพราะว่าตำรวจไม่ใช่ว่าจับแก๊งนี้แล้วจบเลยคืออันนี้อาจจะเป็นแค่คนคนเดินยาคนขนส่งอะ
ครับ อืม อืม ไล่เส้นต่อ
ใช่เขาก็ต้องไปดูขบวนการใหญ่ว่าคุณไปรับมาจากไหนใครเป็นคนส่งมอบมาให้อะไรอย่างนี้
ครับ ครับ
ทั้งตำรวจทหารรวมถึงฝ่ายปกครองนะคะก็มีการเปิดแถลงข่าวการจับกลุ่มแล้วก็เปิดเผยด้วยว่าหนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยเพิ่งจะพ้นโทษคดียาเสพติดได้แค่สามเดือน
อืม
สามเดือนไม่ทันไรมาขนยาเสพติดอีกแล้วค่ะ
หวนกลับมาใหม่
ใช่เขามีหน้าที่ในการลำเลียงยาบ้าจากริมฝั่งแม่น้ำโขงจังหวัดมุกดาหาร
ครับ
จะเอาไปส่งให้กับเครือข่ายที่จังหวัดกาฬสินธุ์ขอนแก่นรวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงนะคะก็คือในพื้นที่ภาคอีสานนี่แหละค่าจ้างบอกเลย
ครับ
ได้ค่าจ้างเยอะเหมือนกันนะ หลักแสนบาทอะ เออแต่สุดท้ายถูกจับกุมแสนบาทก็คือลอยวับไปกับตานะคะเพราะคุณทำผิดกฎหมายนะนอกจากนี้ยังมีรถอีกหนึ่งคันที่ทำหน้าที่เป็นรถนำ
ครับ ครับ
ในการสำรวจเส้นทางด้วยถึงแม้ว่าจะมีรถนำสุดท้ายก็ไม่รอดตำรวจนะคะ
อืม อืม
นะคะตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำผู้ต้องหานะแล้วเดี๋ยวจะขยายผลทลายเครือข่ายที่เหลือต่อไปนะคะเพราะถึงแม้ว่าบางทีพวกยาเสพติดยาบ้าอะไรพวกนี้มันไม่ได้ผลิตในประเทศไทยอาจจะผลิตอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ อืม
เมียนมาบ้างกัมพูชาบ้างหรือประเทศอะไรก็ตามแต่แต่สุดท้ายเข้ามาในไทยเพราะอะไรเขาใช้ประเทศไทยเป็นประเทศทางผ่าน
ครับ
บางทีก็มาขายในไทยบางทีก็ส่งต่อไปยังประเทศที่สาม
ครับ ครับ
นะคะก็ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาแล้วก็ระมัดระวังด้วยนะคะ
อืม คนจับก็จับ คนตรวจก็ตรวจคนผลิตก็ผลิต
อืม
คนซื้อก็ซื้อ เพราะฉะนั้นเราอาจจะเริ่มต้นจากตัวเราก็ได้นะครับ
ค่ะ
ที่ฟังจ้อข่าวเช้าของเราอยู่ ถ้าไม่มีคนซื้อมันก็จะไม่มีคนขาย เพราะว่าตอนนี้เห็นจับทีไรก็
อืม
สิบล้านหกแสนนี่ยังเป็นตัวเล็กตัวน้อยอยู่เลยคุณบอกว่าเนี่ยหกแสนก็ถือว่าจำนวนเยอะมากๆแล้วยังต้องไปไล่ว่ามาจากไหนผลิตจากไหน
อืม ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยยาเสพติดที่เราเห็นเนี่ยสร้างแต่ผลกระทบล้วนๆ กระทบทั้งในระดับครอบครัว ครอบครัวมีปัญหาฆ่ารันฟันแทงก็ยาเสพติด
ค่ะ
พอโดนตำรวจจับเสร็จปุ๊บก็ไม่มีคนดูแลคนในครอบครัว ถ้าเกิดคนในชุมชนเสพยากันเยอะๆก็เป็นปัญหาชุมชน เป็นปัญหาสังคม
ค่ะ
เป็นปัญหาประเทศชาติ เพราะฉะนั้นก็ เราบอกตลอดนะว่าช่วยกันเป็นหูเป็นตา แต่ผมเชื่อครับว่าคำว่าช่วยกันเป็นหูเป็นตาเนี่ยช่วยได้จริง เพราะว่าตำรวจบางคนบอกเอ้ยตำรวจไม่ทำงาน ตำรวจเนี่ยมีน้อย น้อยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับสัดส่วนในการดูแลประชาชนทั่วทั้งประเทศ เราต้องเป็นพลเมืองที่ดีครับ ช่วยกันเป็นหูเป็นตา แล้วก็สอดส่องว่ามีอะไรที่น่าพิรุธตรงไหน มีอะไรที่สงสัย ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยกันครับ ดูแลบ้านเมืองของเราต้องช่วยกัน คนละตา คนละไม้ คนละมือครับ
ถูกต้องนะคะก็เป็นการแบ่งเบาภาระหน้าที่ของคุณตำรวจเนาะแล้วก็จะช่วยให้ยาบ้ายาเสพติดหมดไปจากประเทศไทยด้วยนะคะ
มา ครับ ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ